2คำถาม2โอกาสนะครับเหมือนเดิมนะ2คำถาม2โอกาสในการที่จะสะสมคอยให้ได้มากที่สุดที่ทำได้นะครับคำถามเกิดขึ้นในรายการ1ข้อคำถามที่เกิดจากดวงของนี่ข้อหนึ่งนะครับ
ฮะ ครับผม
หลักการเดิมนะ A B หรือ C ตอบมา1 2หรือ3ตอบมาแค่นั้นเองนะครับถ้า
ฮะ
Facebook YouTube นะครับ #QNL ตามด้วยเลขคำตอบที่คุณคิดว่าถูกต้องถ้าเป็น Twitch กดที่คำตอบที่คุณต้องการจะตอบแล้วลงคอยได้เลยนะครับถ้าฝั่ง
ฮะ
YouTube Facebook ถูกได้100คะแนนถ้าฝั่ง Twitch ถูก คะแนนที่คุณลงเริ่มต้นที่10คอยนะครับลงได้สูงสุดเท่าที่คุณมีติดตัวนะตอนนั้นหมดตัวที่คุณมีก็ได้เหมือนกันลงเท่าไหร่ถ้าถูกคุณก็ได้ตามที่คุณลงไปแล้วคุณจะได้โบนัสเพิ่มจากคนที่ตอบผิดนะครับได้ตามจำนวนเป็นส่วนแบ่งตามเปอร์เซ็นต์ที่คุณลงเหรียญว่าคุณลงเยอะหรือน้อยขนาดไหนได้เป็นส่วนแบ่งไปนะครับแค่นั้นเองนะรวมกันจนถึงสิ้นเดือนครับก็จะได้เป็นช่องในวงล้อนะครับที่ขนาดเล็กใหญ่ไม่เท่ากันนะครับลงให้เยอะๆช่องในวงล้อจะได้มีโผล่นะครับ
ครับ ฮะ อ่า
แค่นั้นเองเดือนที่แล้วคุณเห็นเป็นตัวอย่างไหม90 บาทนะ
เออ90 บาทนี่เกือบหมดเลยนะ
เกือบ 100นะเกือบได้แจ็คพอต100แล้วนะนั่นคือดวงเขาดีมากเลยนะเดือนนี้อาจจะเกิดขึ้นอีกก็ได้
เออ อ่า อ่า วันแต่วันนี้แต่เดือนนี้มาเปลี่ยนไปนะสิฮะ
อ้าวเดือนนี้เรามีเปลี่ยนกติกาใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่นะฮะ
เปลี่ยนยังไง
ปกติคนลงโฟโต้เคนได้เท่าไหร่ก็รับไปคะแนนเท่านั้น
ถูก
วันนี้ฮะเพื่อให้เลขมันให้ทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ได้มากขึ้น นะฮะใครที่ผ่านตอบผ่าน Facebook หรือ YouTube เนี่ย นะฮะตอบถูกจะได้เลย1สิทธิ์
Facebook YouTube ได้1สิทธิ์
ใช่ส่วนใครที่เล่นผ่านทวิตเล่นเหมือนเดิมอะฮะ
ฮะ
แต่คุณจะได้เป็นสิทธิ์ไปตามจำนวนที่คุณลงนะครับถ้าคุณลงตั้งแต่10จนถึง999คือได้1สิทธิ์
อืม
ลงเป็นหลักพันได้2สิทธิ์
อืม
ลงเป็นหลักหมื่นได้3สิทธิ์
อืม
ลงเป็นหลักแสนได้5สิทธิ์ แต่ถ้าลง1
อืม
ล้านขึ้นไปรับไปเลย10สิทธิ์
จะมีกันถึงล้านไหมเนี่ย
ผม เชื่อว่าอาจจะมีถ้าคุณดูเราทุกวันอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
นะอ่ะแลกเป็น10ไปฝั่ง Facebook YouTube 1สิทธิ์นะครับฝั่งเราลงต่ำกว่าพันได้1สิทธิ์หลักพัน2สิทธิ์หลักหมื่น3สิทธิ์หลักแสน5สิทธิ์หลักล้าน
10 สิทธิ์
10 สิทธิ์ นะ
และพิเศษฮะ
ฮะ
ใครที่ดูผ่าน Facebook นะครับคุณแชร์ไลฟ์นี้แล้วก็ตั้งค่าโพสต์เป็นสาธารณะและติดแฮชแท็กนะครับQuiz and Luck และแฮชแท็ก Fourtytv44 นะครับติด2อันนี้ขึ้นมาแล้วคุณแชร์ออกไปรับไปเลยทันทีอีก1สิทธิ์ฮะ
ขึ้นรายละเอียดให้เขาสักนิดนึงว่าแชร์ยังไงนะ จะได้นี่ไว้จะได้แชร์ถูกจะได้ไม่ผิดกติกา
แฮชแท็ก Quiz and Luck Quiz and Luck
นี่
แฮชแท็ก Quiz and Luck แล้วก็แฮชแท็ก
แฮชแท็ก quiz
Fourtytv44
คุณจะโพสอะไรก็ไม่รู้อะถ้าแน่วันนี้มาปุ๊บแชร์ไปสาธารณะได้อีก1สิทธิ์
ได้1สิทธิ์แน่นอน
นะอ้าว
นะครับ
ว่ากันไปเพราะนั้นจะได้มีช่องในวงล้อเยอะๆนะ ตามนั้นนะครับผมอ้าวว่ากันไปขอให้โชคดีนะครับ มา เอ้ามา พร้อม
มาข้อ1ฮะ
ข้อที่1
แม่เพิ่งพูดกันไปหยกๆ <laughs> อันนี้เพิ่งพูดกันไปหยกๆฮะ คำถามเราก็คือ จากข้อมูลของ VR Social และ Meltwater นะฮะคำที่คนไทยค้นหามากที่สุดคือคำว่าอะไร อันดับหนึ่งนะเป็นอันดับหนึ่งนะ ระหว่าง บอล เปลหวย คิดว่าจะเป็นอะไรนะครับถ้าพร้อมแล้ว
มา บอลแปล 1 นาทีครับจับเวลาครับ
ปึ้ง นะฮะ นะครับเราเล่นเหมือนเดิมทุกอย่างฮะเพียงแต่ระบบการได้รางวัลได้สิทธิ์นี่จะ
จะได้ไม่ต้องแบบว่าเป็นเศษส่วนในวงล้อละ ขอให้แค่ตอบข้อที่ถูกคุณก็จะได้สิทธิ์แน่นอนแต่จะได้มากได้น้อยขึ้นอยู่กับว่าคุณลงคอยเท่าไหร่
นะฮะเนี่ยอย่างคนลงแค่10เนี่ยได้10สิทธิ์ได้1สิทธิ์1สิทธิ์
ใช่ต่ำกว่าพันได้1สิทธิ์
ได้หนักกว่าพันได้1สิทธิ์
หลัก ตั้งแต่ 1,000 1,000 ถ้วนนะ 1,000 ถ้วนเนี่ย ต่ำกว่าพันได้1สิทธิ์ 1,000 ถึง 9999 หลักพันทั้งหมดเนี่ย2สิทธิ์ 10,000 ถึง9 5 ตัว3สิทธิ์ 100,000 ถึง9 6 ตัว5สิทธิ์1 ล้านเป็นต้นไปได้10สิทธิ์ นะ
นะฮะนี่หลักแสนเรามาแล้วตรงนี้
เรามาแล้วโอ้นี่คือการเอา50แต่เริ่มเลยเนี่ย
นะแต่อย่าลืมนะฮะถ้าผิดขึ้นมาให้คนอื่นหมดเลยนะ
ถ้าผิดทั้งหมดนี่เหรียญก็จะกระจายไปเลย
หมดเวลา
มา ตอบอะไรกันไปบ้าง
ตอบอะไรกันบ้างนะฮะคุณสุวพจน์นะคะนี่ลงข้อตอบหมดเลยนะไม่มีข้ออื่นนะ ครับ ตอนนี้นะฮะข้อ2มี4ท่านนะฮะคุณสุวพจน์คุณปาล์มคุณสเต็มคุณบิกิเนอร์นะฮะตอบ ข้อตอบกันหมด
แล้วนี่ผมเห็นนะทุกคนนี่ลงหลักหมื่นกันหมดเลยยกเว้นคุณอาลีฟนี่ลงหลักแสนคนเดียวนะถ้าถูกหมดนี่คนที่ลงหลักหมื่นคุณได้3สิทธิ์นะครับ
ฮะ
คุณอาลีฟจะได้5สิทธิ์คนเดียวเลย นะอ้าวมา และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
พูดเลย ข้อ ย้อนกลับไปดูภาพนั้นอีกทีนะครับว่าจะเป็นข้อไหน
อันแน่ <laughs> มีย้อนภาพซะด้วย
ซึ่งออกมาแล้วออกมาเป็น
นะฮะ ใหญ่มาก
ตึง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  ไม่ใช่ตึง แต่นะคะ
โอเค
ไปครับไป
ข้อสองข้อสองถูกต้องถูกต้อง
อ่ะหวยอันดับ 4นะครับ
อ้าว ฮะ
หวยอันดับ4ส่วนบอลมีหลายบอลมากครับ <laughs> มีบอลสดก็มีบ้านบอลก็มีผลบอลก็มีนี่มีทุกบอลเลย
นะ เอ้า
นะครับเพราะนั้นรับไปเลยนะครับคนละ นะครับมี 3
30 ยกเว้นคุณอาลีฟได้50นะครับ
นะครับ ทั้งนี้เราไม่ได้ห้ามนะฮะว่าคุณจะเล่นกี่แพลตฟอร์มนะฮะไม่ได้ครับไม่บังคับว่าแพลตฟอร์มเดียว ถ้าเวลาคุณเหลือคุณวิ่งไปตอบแพลตฟอร์มอื่นก็ได้ <laughs>
ก็จะได้อีกอย่างละสิทธิ์
ใช่ นะครับ
ก็ยังดี
แต่ตอบได้ครั้งเดียวนะตอบเราเฉพาะคำตอบแรกนะฮะปัดไปได้นะ
เดี๋ยวอย่างนี้ก่อน
ห้า อ่ะ
ไอตัวคะแนนของทวิตเนี่ย มันจะบอกแค่10อันดับแรกนะ
อ่า
ถ้าคนเล่นเยอะกว่า10คนเดี๋ยวเราจะหาวิธีกันอีกทีหนึ่ง
ใช่
นะอ่ะมา ข้อ2
อ่ะตอนนี้ เมมคะแนนก่อน ตอนนี้เอาล่ะ เกมของเรานะครับ วันนี้เราจะเล่นด้วยกัน2คน
สบายใจ
เราเล่นด้วยกัน2คนฮะ ซึ่งเกมนี้มีชื่อว่า SLOT เป่ายิงฉุบ ใช่
ปล่อยจบแล้ว
ใช่ SLOT เป่ายิงฉุบนะฮะ
ยังไงอะนะ
นี่ฮะ นี่
อืม
อันนี้มีค้อนกรรไกรกระดาษ
ฮะ
วิธีการก็คือเดี๋ยวผมกับพี่จะหมุนกันคนละอย่างน้อย1ทีนะครับก็คือหนึ่งคนจะเล่นคนละครั้ง
อืม
ซึ่งก็สามารถ หมุนทิ้งได้กี่ทีก็ได้อันนี้แล้วแต่แล้วจะเอาทีเท่าไหร่ ค่อยบอก
อืม
นะฮะแต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่าทิ้งกี่ที <laughs> ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเขาตุกติกกันอีก
ฮะ
<laughs>
อืม
นะครับ นั่นคือกติกาของเรานะครับ ซึ่งก็จะวัดผลแพ้ชนะกันตามปกติเลยว่าใครชนะนะครับ
อืม
ซึ่งวันนี้ถ้าผมชนะ วันนี้ถ้าเป็นผมชนะจะให้5 บาทนะครับให้กับองค์กรการกุศลในประจำเดือนนี้ แต่ถ้าเป็นพี่วินชนะ10
อืม
บาท
เอ้าทำไมกูได้เยอะอ่ะ
อ้าว <laughs> อ้าวก็พี่ใหญ่สุดในเรื่องอิสระ
โอเค
แต่ถ้าเสมอนะครับ0
ซึ่งเราจะเป่ากันคนละทีถูกไหม
เราจับคนละเราจับออกมาออกอะไรก็ตามนั้นเลย เพราะนั้นต้องมีคนเริ่มก่อนเสมอ <laughs> นะฮะ
จากนั้นเราหาคนเริ่มก่อนจากการเป่ายิงฉุบในกล้องเนี่ยแหละ
อ่ะ เอาตรงนี้ก่อนเลยเหรอ
ก่อนจะไปใช้ SLOT เนี่ยเป่ายิงเดี๋ยวหนึ่งไอ้เหี้ยมัน recap เหมือนเมื่อวานเนี่ย
ฮะอะไรนะ
เมื่อวานเนี่ยเราเป่ากัน 4-5 รอบไปแล้วกว่าเราจะได้คำตอบ
ก็จริงเลยอ้าวไม่ได้หรอกวันนี้ทีเดียวก็ได้
เป่ายิงฉุบ โอเค
โอเคงั้นผมให้เกียรติคุณพี่ก่อนเลยฮะ
เอากูก่อนเลยโอเคได้ คำถาม
คำถามก็คือ ชเวฟ วันนี้ใครจะชนะครับ <laughs> ผม
ระหว่าง
คุณวิน หรือออกเสมอ
เฮ้ย ความจริงเนี่ยข้อรักเนี่ยน่าคูณ2มากเลยเพราะคนมันไม่ค่อยกล้าลงกัน
ฮะ5 คูณ 2ใช่ไหม อ่ะ จัดไป
มันจะได้มีช่องในวงล้อเยอะๆไปลงใครได้อะไรได้2เท่าสิทธิ์ในการเล่นวงล้อเนี่ยได้2เท่า
เอ้า
ไอช่องในวงล้อเพราะฉะนั้นถ้าคุณลงหลักล้านคุณได้20สิทธิ์
โอ้โห
แดกสัดส่วนไปแล้ว1 ใน 4นะครับอ้าว2 นาทีครับจับเวลา
อ่ะจับเวลาเดี๋ยวนะคืนเหรียญก่อน
ขึ้นเหรียญก่อนขึ้นเหรียญก่อนนะ
คืนเหรียญก่อนอ่ะแล้วข้อสองแล้วรอบสองนาที2 นาทีไปไหนอ่ะแล้วก็ไปปึ้ง
มา ลงเหรียญเท่าไหร่คุณก็ได้ในทวิตเท่านั้นแหละแต่ว่าถ้าคุณลงเยอะคุณจะได้สิทธิ์ในวงล้อได้2
พอ
เท่านะวันเนี้ย ข้อนี้คุณได้2 เท่าเพราะคนไม่ค่อยกล้าลงเราเลยให้2 เท่า
ใช่เราให้2 เท่าไปเลยนะฮะ
เปิดช่องในวงล้ออาจจะแบบ 200-300 ช่องหมุนกันสนุกแน่กูบอกเลย
เออ
อ่ะ
นะครับอย่างคุณสเต็มเนี่ยตอนนี้คุณได้40แล้วนะฮะคุณลง 1,000 เนี่ย
ใช่เพราะประดิษฐ์หลักพันได้2 สิทธิ์
ใช่คุณโรพจน์เนี่ย60
3ลงหลักหมื่นมาเนี่ย6 สิทธิ์นะเอาละ
60เนี่ยอย่างคนเนี้ยนะครับก็ได้40เพราะ 1,000
ตาเมฆเราก็ได้40
อะไรแบบนี้ ข้ามไปยูทูบได้ครับถ้าเวลายังเหลือฮะไปเลยไปเลย
ปั๊มหนึ่ง ปั๊มได้อีกครับปั๊มได้อีก
ผมว่าผมรู้จัก SLOT นี้ดี
เอาแน่เอานอนกับมันไม่ได้ถูกไหม
เออ นะฮะ ใครตอบตรงนี้สิใครตอบในทวิตเสร็จแล้วคุณไป YouTube ได้เลยนะฮะไปต่อ YouTube ได้เลยนะครับ
ไป YouTube ไปเฟซได้ฮะยังได้อยู่
ปั๊มติดได้นะครับแต่คุณได้แค่1 ครั้งตอบครั้งแรกเท่านั้นนะครับที่เราจะนับ
ใช่
เร็วฮะ รีบไปเลยฮะก่อนที่เวลาในเทปนี้จะหมดนะครับ Facebook ก็ได้นะครับถ้าเวลายังเหลือ Facebook ก็ไปได้นะฮะ ไปให้หมดเลย
อืม
นี่ ไปกันเยอะแล้วตอนนี้ไปกันเยอะแล้ว
แป้งแป๋วแป๋วแป๊วแตวแป๋ว แตวแป๋วแป๋ว
นะครับ
แป๋ว
YouTube หรือ Facebook ยังไงก็2ติดนะฮะ ยิ่ง คุณจะได้ เล่นกันได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ Twitch นะฮะ นี่หมดเลยลา นะครับหมดแล้วหมดแล้วขออนุญาตขีดนะฮะหมดเวลาหมดเวลา
อ้าว ผม
เอาล่ะ ข้อ1นะฮะ
ฮะ
ข้อ1เป็นคุณสเต็มนะฮะแล้วก็คุณบิกิเนอร์นะฮะหลักพันถ้าถูกตรงนี้จะได้กัน40
คนละ40
ข้อ2นะฮะคุณโสพจน์กับคุณปาคนละหมื่นนะฮะถ้าถูกตรงนี้จะได้คนละ60
60
อันนี้มีคุณเมฆคนเดียวฮะตอบข้อ3นะฮะ ถ้าถูกตรงนี้จะได้40
40
YouTube นะฮะมีคุณโสพจน์นะฮะแล้วก็คุณบิกิเนอร์แล้วคุณปาล์มนะฮะตอบข้อ2เหมือนกันถ้าถูกก็ได้อีกคนละ20
20
นะครับ ซึ่งเราจะนับแยก account กันนะฮะแต่ถ้าเวลาได้ถ้าออกคนเดียวกันก็ยินดีด้วย
ครับผม
นะส่วน Facebook ไม่มีนะฮะ Facebook ไม่มี มา
มา
เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
มาดู ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ผมต้องเล่นก่อนถูกไหม
ใช่ฮะอ่ะ หมุนทิ้งกี่ทีฮะ
หมุนทิ้งกี่ที ขอดูสักทีหนึ่งอยากจะรู้ว่าวงล้อเนี่ยเป็นยังไง
อ้าวเพราะอะไรบอกหมุนได้เลยฮะ
โอ้ยเฮียหลักการเหมือนหลักการนู้นเลยนี่หว่า
<laughs>
อ้าวกรรไกรค้อนกระดาษคุณวินจะได้เครื่องหมายอะไรเนี่ย
อ้าวหมุนไหม
เอาเอ้ย เอ้ย โยกสามไปแล้วอ่ะกรรไกร
กันไกลกันไกล
อ๋อมันไวเหมือนกันนี่หว่า
ไว
เอ้ยถ้าอย่างนั้นขออีกสัก3ทีขออีกสัก3ที
อีก3ทีใช่ไหมโอเค
อีก3ที อีก3ทีนี่คือหมุนทิ้งนะ อ่ะมา เอ้ย
ค้อน
ค้อน เอ้ย
กรรไกร
ไอ้ เอ้ย
กระดาษ
ออกหมดแล้วโอเค
ออกมาทุกอันเลยนะ
จะได้เห็นหมดเลยไงว่ามันออกทุกอันมันไม่ได้มีล็อกอะไรอันนี้ของแท้แล้วเอ้ย
ค้อน โอเค ของพี่เป็นค้อน
แต่ว่าถ้าผมชนะด้วยค้อนผมจะได้10 บาทแปลว่าถ้าตอนนี้ถ้าอยากจะได้10 บาทหรืออยากให้คำตอบของผมเป็นคำตอบที่ถูกข้อกลางเนี่ยนะต้องภาวนาว่าให้โฟเป็น กรรไกร
เดี๋ยว ถ้าผมได้กระดาษก็คือออกผม
ใช่ถ้าโฟออกกระดาษปุ๊บโฟชนะ ถ้าออกกรรไกรวินชนะ
ออก
ออกค้อนเหมือนกัน เมฆ happy
<laughs> เอาล่ะมาดูกัน
อ่ะคุณเอาไง
งั้นผมขอทิ้งพี่ทิ้งสี่ใช่ไหม
ฮะ
พี่ทิ้งสี่ใช่ไหมเมื่อกี้
ถูก
อ่ะผมก็สี่ด้วยอ่ะ
มา
ผมทิ้งสี่ด้วยอ่ะไปครั้งแรก กันไกร
อืม
กันไกร กันไกร
อืม
ค้อน
อืม
กระดาษเอาเลย
และออกเหมือนกันเอ๊ะมันเดจาวูเหมือนกูเคยเห็นแว็บๆนี้ไงมึง
นั่นน่ะสิ เอาล่ะครับตรงนี้ มาดูกันใครจะชนะนะครับ ผมจะกดแล้วนะ
เอาเลย
ครับผม อ้าวก็เป็นข้อหนึ่งนะคะ
ข้อหนึ่งครับ
เอ้ย ใครได้บ้างเนี่ยเดี๋ยวนะ ข้อหนึ่งนะฮะคุณตาเต็มกับคุณมีกระเดอร์ได้นะคะ
เย้
รับไปเลยคนละ4 สิทธิ์4 สิทธิ์
โอ้ว้าว
นะครับส่วน YouTube นะครับ ไปเป็นเทปนะ
เจ๊งกันระนาวเลยฮะท่านผู้ชม
แม่เอ้าแต่เว็บมาเฟซบุ๊กได้นะครับถ้าคุณกดแชร์คุณได้อีก1 สิทธิ์นะ
ใช่
กดแชร์ได้นี่ได้อีก1 สิทธิ์นะครับเพราะอันนั้นฝากด้วยนะฝากกันด้วยนะครับ ฝากแชร์กันด้วย
ฝากนะฝาก เนี่ยจริงๆเลย
นี่มีคนโชคดี2 คนนะฮะยินดีด้วยนะฮะ
โชคดี นะยินดีด้วยครับยินดีด้วย
แม่ ได้แต้มไปหมดเลย
ฮะ
รับอิ่มๆกันเลยนะฮะรับแต้มไป
ครับผม
นะ
นี่นะอ้าวเพราะนั้นเดี๋ยวมูลนิธิเรา รอลุ้นกันท้ายเดี๋ยวว่าเราจะมอบให้กับมูลนิธิอะไรนะครับ
ใช่นะครับตอนนี้สะสมไปก่อน5 บาทนะคะ
ป่านะผม อ้าวหมดเวลาแล้วนะครับสำหรับ Quiz and Luck ของเรานะฮะแล้วก็หมดเวลาแล้วสำหรับ Tech Tonight ของเรานะฮะขอบคุณที่ติดตามตลอดทิ้งช่อง rate ไว้ด้วยว่าเราใช้ rate ไปไหนเจอกันอย่างนี้ประจำนะครับทุกวันศุกร์
ครับ
2 ทุ่มโดยประมาณนะฮะ 2 ทุ่ม 15โดยประมาณ
ฮะ
นะ
ขึ้นอยู่กับรายการที่แล้ว
ประมาณนี้ ฮะที่อยู่ในรายการที่แล้วนะ 2 ทุ่มแหละอย่างไวสุดนะมันเจอนี่ Fourtytv 44นะครับอย่าลืมติดตามทุกช่องทางนะครับ Facebook Twitch YouTube IG TikTok นะครับทุกช่องทางใช้ชื่อเดียว Fourtytv 44นะจ๊ะอย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ศุกร์หน้าเวลาเดิมนะครับลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ Fourtytv News ข่าวที่ตรงสไตล์คุณ